สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่ง ไร่สวนนะครับหรือว่าต้นไม้ที่มีนะครับในบริเวณบ้านผมนะครับตอนนี้นะครับก่อนสิไปเบิ่งนะครับผมขออนุญาตนะครับกินลูกชิ้นนะครับเพื่อเพิ่มพลังก่อนนะครับพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผมกินลูกชิ้นก่อนนะครับก่อนที่สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งนะครับต้นไม้นะครับอยู่ที่ไร่นานะครับแล้วก็อยู่หลังบ้านในบริเวณบ้านนะครับว่ามีต้นหยังแหน่นะครับ ก่อนสิไปก็ขออนุญาตนะครับรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะครับนั่นก็คือลูกชิ้นครับพี่น้องโอ้ยหิวข้าวแฮงครับ ตอนนี้นะครับก็ เป็นเวลาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโอ้บ่ายกว่าแล้วครับ ตอนนี้ก็หิวแฮงครับก็ได้ซื้อลูกชิ้นจากนำแม่ค้ามานะครับแม่น้องแพรวนะครับตอนนี้ก็คือโอ้ยผมก็หิวแฮงผมก็รับประทานยำๆๆๆกินคนเดียวอยู่ครับกินอยู่ใต้ต้นบักม่วงเนาะครับหลังบ้านครับ มาเด้อครับเด้อให้เพิ่นได้กินข้าวนะครับมากินนำกันครับ แต่ว่าก็เอิ้นซื่อๆดอกค่ะ <laughs> ฮึๆ ครับผมก็แนมซ้ายแนมขวาเนาะครับเทิงฟ้าวเทิงกินเทิง หิวนะครับเพื่อสิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เอากินกินกิน ครับหลังจากนั้นกินแล้วนะครับแล้วก็ขออนุญาตดื่มน้ำหรือรับประทานน้ำก่อนนะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณที่หม้องผมมายืนกินลูกชิ้นว่าหั้นนะครับก็รกแหน่จักหน่อยมดก็กัดไปแล้วล่ะครับตัวหนึ่ง คันแรง นี่ครับหลังจากนั้นก็สิพามาเบิ่งนะครับหลังบ้านก็สิมีนี่ครับต้น อิหยังเขาเอิ้นอิหยังโอ๊ยลืมแล้ว ช่างมันเถาะนี่ครับก็สิมีทุ่งไร่ทุ่งนามีสระหลังบ้านเนาะครับนี่ก็สิเป็นสระน้ำหลังบ้านผมเองนะครับนี่ครับผมก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นหน้าผมนำเด้อครับเด้อถึงสิบ่อยากเห็นก็ช่างครับนี่ ก็สิเป็น สระหลังบ้านเนาะครับสระหลังบ้านก็สิมี ต้นไม้หลากหลายอยู่ครับเดี๋ยวผมสิถ่ายไปให้เบิ่งเนาะครับ นี่ครับเอ้าคือกลับมาหม้องเก่าแล้วบัดนี้โอ๊ยห่ามึงเอ๊ยลืมให้เบิ่งครับหม้องนี้ก็คือหม้องผมปลูกผัก ออร์แกนิกนะครับผักปลูกผักในน้ำนะตอนนี้ผมเซาปลูกแล้วครับเพราะว่าผมไปเฮ็ดงานตอนนั้นนี่ครับมีฮอดขี้ไก่ห่ามึง นี่ครับสิพามาเบิ่งบักหุ่งครับตอนนี้ก็คือมะละกอหรือบักหุ่งดกแรงครับก่อนหน้านี้ก่อนคนสิมาลักนะครับหลายแรงครับตอนนี้คนลักไปแล้ว โอ้ยเงิดจักไผมาลัก นี่ครับ ดกแรงครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ ไผอยากได้ก็มาลักโอ้บ่แม่นเว้าเล่น นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมา ทางลุ่มนะครับมาทางสระว่าหั้นนะครับกลับไปกลับมาห่ามึงนี่ครับบักต้นบักสีดาสีม่วงเนาะครับไผเคยเห็นนะครับไผบ่เคยเห็นก็เบิ่งไว้เด้อครับ แต่ว่าหมากมันบ่ได้มีดอกครับต้นมันยังสิรอดหรือบ่นี่ตอนนี้ แต่ก็รอดอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับต้นมันเนาะครับโอ้บ่แม่นต้นมันต้นบักสีดาสีม่วงเนาะครับ นี่ครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศก็โอ้ยดีคักครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ผมกำลังสิย่างลง โอ้ย่างลงพู้นน่ะยังสิถ่ายให้เบิ่งว่าทางพู้นน่ะก็สิมีต้นบักม่วงนะครับ บักม่วงหลากหลายสายพันธุ์จักพันธุ์หยังแหน่ผมก็ลืม มันมีหลากหลายสายพันธุ์อีหลีครับปลูกไว้โดนแล้วครับ เป็นปีสองปีแล้วครับตอนนี้ก็บ่ทันได้ โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมีหมากแล้วมีผลเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็สิเป็นไฮ่นาเนาะครับ ทางนั้นก็บ่มีข้าวดอกครับ เพราะว่ามันตายไปแล้ว น้ำมันท่วมนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกว่าหั้นเนาะครับ มันก็ได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือตั้งแต่ฝั่งนี้ก็มีข้าวแหน่หญ้าแหน่ครับ ตอนนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ย่างลงไปเบิ่งนะครับ หม่องที่อันสระอีกหม่องหนึ่งนะครับ หม่องนาผมสิมีอยู่สองสระนะครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องข้าวเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ ทางหลังก็สิเป็นหม่องเพิ่นมาสาม หรือว่าเอาต้นข้าวเอากล้ามาดำนะครับ เพื่อสามนะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ก็คือสระอีกอันสระหนึ่งนะครับ ก็คือสระที่สองนะครับ ที่ต่ออันจากสระเมื่อกี้นะครับ มันมีสองสระ อันนี้สระลุ่มนะครับ ในสระลุ่มนะครับ ก็สิมีปลาหลากหลายนานาชนิดนะครับ หม่องนี้สิเป็นลี่นะครับ ไว้ถ้าลัดปลายามฝนตกแฮงๆ นะครับ มันสิมีลี่อยู่ทางพุ้นนะครับ เห็นบ่ฝั่งขวานะครับ นี่ครับ ก็สิมีสระนะครับ อยู่อีกสระหนึ่งนะครับ อยู่สระลุ่มนะครับ อันนี้เป็นสระที่มีก่อนหน้าสระแรกนะครับ สระอันแรกนะครับ เป็นเพิ่งมาจกเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ อุ้ย หมาก็เห่าบัดนี้ นี่ครับ ทางหลังก็สิเป็นข้าวงามแฮงครับ อันนี้เป็นข้าวที่ดำเอาเด้อครับ เพราะว่าอันมันบ่เกิดนะ ข้าวหว่านบ่เกิดก็ต้องอันดำเอานะครับ นี่ก็คือหม่องนี้นะครับ เป็นข้าวที่ดำเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งผมนำ แล้วก็เบิ่งอันนี้นำเด้อครับ นี่ เบิ่ง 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 แล้วก็เบิ่งครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็พากย์ไปนำ คนก็หลาย เสียงหมาก็เห่า โอ้ ล่าสุดหมาเห่า นี่ครับ ตอนนี้คือผมอยู่อันท่ามกลางทุ่งนา บรรยากาศที่สดชื่นและก็ดีแฮงครับ ตอนนี้อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาอยู่หม่องนี้แฮงครับ ตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ผมก็สิพาอัน โอ้ บ่แม่นสิพาเพิ่นว่า นี่ก็คือมุมจากทางล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็สิเห็นเป็นมุมนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็คือสิขึ้นกลับเมือเฮือนแล้วเด้อครับ ก็มาดนแล้วครับ ก็สิกลับขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งนาป้า แล้วก็นาผม แล้วก็นาน้านะครับ ก็อยู่คนละล็อกกันนะครับ อันนี้เป็นนาอ้ายผมนะครับ ที่ผมมาถ่าย นี่ครับ อันนี้ก็คือสระแรกนะครับ ที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้กันนะครับ ก็สิเห็นความเขียวขจีของหญ้าที่มันเกิดมาเนื่องจากฝนตกนะครับ ผมก็ย่างขึ้นไปก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สุดยอดนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ไม่มีคนแล้วก็ไม่มีใคร ถ่ายได้ตามสบาย อิอิ นี่ครับ อันนี้คืออันหน้าบ้านอ้ายผมนะครับ ก็สิมีอันแม่อัน 3,000 โบกนะครับ ก็สิมีหลุมน้ำ แอ่งน้ำนะครับ ไว้สำหรับไผที่บ่มีน้ำอาบเนาะครับ ก็มาอาบอยู่ในนี้ได้ เป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้ย เว้าเล่นเด้อพี่น้อง อันนี้ทางบ่ดี อบต. ก็มาเบิ่งให้เด้อ นี่ครับ ก็สิมีอันทางไปเฮือนผมนะครับ ข้างทางก็สิเป็นทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อันนี้ผมกำลังกลับบ้านนะครับ ครับ พอกลับมาถึงบ้านแล้วครับ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงอันน่ารักน่าซุกซนกับวัยไร้เดียงสานะครับ ของผมก็คือมีเป็ดนะครับ เป็ดประมาณห้าตัวถึงหกตัวนะครับ นี่ก็อยู่ในกรงครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นไก่พันไข่ มีประมาณโตสองโตนี่นะครับ มันก็เป็นสัตว์น้อยที่น่ารักนะครับ เลี้ยงไว้ถ้าอันรับประทานอันไข่มันนะครับ เราจะไม่ทำร้ายกัน เพิ่นว่า นี่ครับ มีสัตว์อัน เลี้ยงน่ารักอีกก็คือควายนะครับ ที่มันส่งผมเรียนนะครับ ขายส่งผมเรียนนะครับเด้อ ขอบคุณเด้อควายเด้อ อีอี นี่ครับ ต่อมาสิพามาเบิ่งบักนาวครับ ต้นบักนาว นี่ครับ ต้นบักนาว พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ ดกแฮง ไผอยากได้ก็มาขอ โอ้ มาซื้อ แต่ว่าอย่าลักก็พอครับ นี่บักเขียบ บีบเบิ่งมันบ่สุกพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศสุดยอด อันนี้หลังบ้านผมนะครับ มาจากบ้านอ้ายเมื่อกี้ครับ นี่ก็คือนาผมนะครับ อีกหม่องหนึ่งนะครับ นาหลังบ้านนะครับ ทางนี้ก็เขียวขจีดีคือกันครับ อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ ก็สิมาเซลฟี่กับต้นพลู <laughs> ต้นพลูเคี้ยวหมากนะครับ คันไผเห็นอัพสตอรี่กันนี่นะครับ พลู ขนาดถ่ายบ่ได้เบิดเด้อนี่พี่น้อง ต่อมา ย่างไปย่างมาพี่น้อง ล่าสุดเห็นหน่อไม้ หน่อไม้อยู่ข้างคอกควายนะครับ หน่อไม้สองหน่อถึงสามนะครับ โอ้โห แต่ว่าผมก็บ่ฮู้สิเอาไปเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เจอของดีนะครับ หลังคอกควายนะครับ อย่าบอกไผเด้อพี่น้อง ครับ ต่อมานะครับ ก็มาเบิ่งน้องยศนะครับ เพิ่นสิลาบนกเนาะครับ โอ้ เพิ่นสิผัดนกเนาะครับ ตอนนี้ก็สิได้ยินเสียงโจเจโจเจแหน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ กำลังฟักนกนะครับ นกไปใส่มานะครับนี่ ยศกร ยอดคำมีกำลังฟักนกนะครับตอนนี้ โอ้โห สุดยอดครับ กับเมนูมื้อนี้ก็คือผัดเผ็ดนกนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ นี่ ผัด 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 แล้วก็ผัด ผัดครับ หมาเห่าหยังอีกบัดนี้ ล่าสุดหมาเห่า ผมก็มาเห่าในเฮือน ห่ามึงเอ้ย สวัสดีครับ บัดนี้ก็มาเบิ่ง โอ้ สวัสดีครับ เพิ่นว่า ห่ามึง พากย์จนผิดจนถืก คาแต่ด่าหมานี่ครับ เพิ่นกำลังผัดนะครับ เสียงไฟจวดจ๊าดแฮงพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆ เลยครับนี่ เพิ่นกำลังเบิ่งนะครับเด้อนี่ ก็คน คน คนครับ ผัด อ้าว ผัดไป ผัดไป ข้อยพากย์ข้อยก็หิวข้าวแล้วบัดนี้ นี่ครับ มาเบิ่งกันชัดๆ นะครับ สูตรเพิ่นจักจั่งใดดอก ผมก็บ่ได้ถ่าย ถ่ายบ่ทัน ทางนี้ก็เด็ดผักถ่านะครับเนาะ ครับพี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นการเบิ่งบรรยากาศเด้อครับเด้อ แบบเต็มที่ แบบเสียงเพลง เสียงเพลงม่วนๆ ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ